คลิปนี้นะคะจะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะเมื่อกี้เนาะแต่จะเป็นเลขดับนะคะ น่าจะเอาเลขดับลงลงแยกให้นะคะเนาะ ก็มีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะที่ขอมานะคะเนาะ มันเป็นเลขดับที่ เอ่อ ดับ ดับสิบหน่วยเนาะอันนี้จะเป็นล่างนะคะ เดี๋ยว เอาเป็นไหนหมดล่ะ อยู่นี่หมดเลย เป็นล่างนะคะเนาะ แต่น่าจะทำคลิปปกติให้นะคะนาคลงในคลิป คลิปสั้นแล้วนะคะเนาะแต่คุณป้าดูไม่เข้าใจนะคะเนาะก็เดี๋ยวมาดู อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ อันนี้นะคะนาคนาค นาคลงใน น่าจะเป็นคลิปสั้นนะคะ อันนี้นาคลงในคลิปสั้น อันนี้คือดับห้านะคะเนี่ยการเดิน การเดินของเขานะคะก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้การเดิน ปีนี้นะคะก็จะมีหลุดอยู่หนึ่งครั้งนะคะงวดที่ออกเจ็ดสามนะคะแล้วก็ชุดนี้ชุดนี้ก็คือเดินดีนะคะชุดนี้เดินดี ปีนี้คือยังไม่หลุดนะคะ อ่ะอันนี้อันนี้เล่มเล่มแรกนะอันนี้ดับสิบหน่วยล่างนะคะดับสิบหน่วยล่างอ่า แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็อีกหนึ่งเล่มนะคะที่นาคทำเก็บไว้นะคะอันนี้คืองวดแรกของปีหกหกนะคะก็คือสี่เจ็ดเนี่ย เนี่ย ดับงวดแรกของปีหกหกนะคะ แล้วก็คืองวดนี้ปีนี้นะคะก็คือปีเนี้ยคือยังไม่หลุดยังไม่เคยหลุด งวดที่แล้วก็คือดับเจ็ดงวดนี้คือดับสองนะคะอ่าอันนี้เราได้ดับแล้วนะคะสองตัวแล้วแต่ว่าใครจะเลือก หยิบยกไปใช้ตัวไหนนะคะเนาะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะคะอ่าเพื่อนๆพี่แคปเอาได้เลย เนาะเดี๋ยวหน้าขยายให้ อันนี้อีกเล่มหนึ่งนะคะ เล่มนี้นะคะก็ ปีหกหกเนี่ย คือหลุดงวดแรกเลยนะคะ ใช่ไหม อ่าถ้าแถวแถวแถวที่สองนะคะหลุดหลุดเป็นงวดแรกเลยแต่ถ้าเป็นแถวแรกวงกลมๆเนี้ยที่นาควงไว้เนี่ยคือยังไม่เคยหลุดนะคะเนาะ คือถ้าเป็นชุดนี้มันจะดูได้สองแบบนะคะถ้าถ้าถ้าชุดนี้นะจะดูได้ สองแบบนะคะงวดที่แล้วคือห้ากับหกนะคะก็คืออยู่นะคะหวยออกเก้าเก้างวดนี้คือแปดกับเก้านะคะเพื่อนๆพี่งวดนี้คือแปดกับเก้านะคะเพราะฉะนั้นคือเราได้หลับแล้วนะคะก็คือสี่ตัวนะคะ เล่มนี้เล่มนี้นะคะเล่มนี้คือแปดกับเก้า เล่มนี้คือสอง แล้วก็ อ่ะเล่มนี้เดี๋ยวนะคะ เห็นไหมเอ่ย เล่มนี้คือห้านะคะเล่มนี้คือสองอ่ะเดี๋ยวเรียงเดี๋ยวเรียงให้ดีกว่า ได้ไหม ก็ไม่ได้ อ่าไม่ได้นะคะเพราะว่ามันออกนอกกล้องละ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้าพูดเอาก็ได้เนี่ยอ่าถ้าอย่างเงี้ยได้เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้ นี่ค่ะ เล่มนี้ดับห้านะคะเล่มนี้ดับไปที่สองใช่ไหมเดี๋ยวอ่าใช่ เล่มนี้ดับไปที่แปดกับเก้านะคะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวดูแผ่นนี้นะคะ แผ่นนี้เพื่อนๆพี่ดูตรงแถวนี้นะ ดูแถวนี้นะคะ แถวนี้นะคะ แถวนี้คือมันจะเป็นดับสิบหน่วยแต่ที่เหลือคือไม่ใช่นะคะ นี่ เนี่ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหน้ากงดีกว่าเนาะเพื่อนๆพี่จะได้ไม่งง เอาแบบสิบหน่วยสิบหน่วยเท่านั้น เดี๋ยวนะคะ อันไหนเนี่ย สี่เจ็ด งวดที่ออกสี่เจ็ดอ่ะ ถ้าเป็นแถวนี้มันหลุดมาแล้วนะสองครั้งเดี๋ยวนะเดี๋ยวหน้าวงดีกว่า เป็นแถวแรกอะ อ่าเนี่ย เพื่อนๆพี่ดู แถวแรกนะคะ แถวแรก อันนี้คือปีปีหกหก งวดแรกเลยออกสี่เจ็ด อันนี้หลุดนะคะอันนี้หลุดแล้วหนึ่งครั้งอ่าอันนี้หลุด สองครั้งนะคะ แล้วก็ มาเดินยาวนะคะเพื่อนๆพี่อันนี้สิบหน่วยนะ อันนี้สิบหน่วยนะคะอันดูที่หน้าวงอย่างเดียวนะคะ เนาะ ส่วนตัวเนี้ยมันคือดับหน่วย ส่วนตัวนี้คือดับสิบ ดับสิบ ดับหน่วยเดินดีค่ะเพื่อนๆพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวนาคจะลงแยกให้อีกทีนึงเนาะ เพราะว่าสิบหน่วยนี่คือมัน มันจะต้องไปดูสูตรอีกนะคะ มันจะมีสูตรเดินอีกนะคะ สำหรับคนที่จะเอาไปดับเองนะคะเนาะ ดับเดี่ยวนะคะ มีห้า มีสอง มีแปดกับเก้า แล้วอันนี้คือศูนย์นะคะเพื่อนๆพี่สรุปแล้วก็คะ แล้วก็สรุปแล้วคือเดี๋ยว เดี๋ยวหน้าเขียนดีกว่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหาหากระดาษเขียน ว่าว่ามันดับตัวไหนเดี๋ยวเพื่อนๆพี่จะได้อันนี้ อ่ะ ดับ รวมดับ เล่มแรกห้า อ่ะ เล่มที่สอง ดับสอง เล่มที่สาม แปดกับเก้า เล่มที่สามนี่คือแปดกับเก้า แผ่นนี้ แผ่นนี้คือศูนย์ อ่ะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ อันนี้คือดับนะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูเลขดับ อ่ะ เนี่ย อันนี้คือดับ ถ้ามันดับอยู่ทั้งหมดจริงๆนะคะ เลขที่เหลือมันก็จะเหลืออยู่ อันนี้เลขเหลือ เหลือ อ่ะ มันจะเป็นตามที่เราคิดไว้หรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ เลขที่เหลือก็จะมีหนึ่ง มีสาม มีสี่ มีหก แล้วก็มีเจ็ดสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ โอเค อันนี้เด่น อันนี้คือเหลือเลขเด่นล่างนะคะ แต่ถ้าเราจะดูในลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้าเราดูแบบเนี้ย อันนี้ดับต้องแม่นนะคะคุณพี่ ดับต้องแม่นนะ แต่ถ้าดับตัวใดตัวหนึ่งมันหลุด ถ้าตัวเด่นนี่ก็คือไม่ใช่ละ หลักการง่ายๆนะคะ การทำทำตัวเลขก็ดีเนาะ เนี่ย เด่นมันก็จะเหลืออยู่แค่เนี้ย แต่ถามว่าในเนี้ยมันมีเด่น มันมีเด่นแบบ คือเด่นในใจนาคอยู่แล้วแหละ แต่ทีนี้ว่ามันผิดเพี้ยนไป คือดับมันไปเป็นเด่นน่ะ แต่ทีนี้ว่า แผ่นแผ่นที่นาคทำนะคะ ก็คือที่นาคลงไปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ว่า เด่นทั้งหมดมันเหลืออยู่เก้าเหลือหกเหลือศูนย์น่ะ ที่นาคชนออกมาน่ะ แล้วทีนี้ก็คือตัวดับนาคก็จะเขียนไว้ให้นะคะ ตัวดับนาคเขียนไว้ให้ แต่ทีนี้ว่านาคก็ยังไม่ได้ดับนะคะเนาะ แต่ก็บอกไปอยู่นะคะว่าคือมันมีดับตัวไหนมั่งนะคะ เนาะ แต่อันเนี้ย ดับห้าดับสองดับแปดดับเก้าดับศูนย์มันจะใช่ไหมเพื่อนๆพี่ลองพิจารณาดูนะคะอันนี้คือ ดับอันนี้คือเหลือเด่น เหลือเด่นก็คือเนี่ย อันนี้คือเด่นละแต่ถ้ามันเป็นไปตามตามที่ว่าเหลือเด่นนะคะเพื่อนๆพี่ตัวเลข ตัวเลขก็มีอยู่แค่คู่เดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันจะเป็นไปได้เหรอคะ อืม แต่ที่นาคทำไว้ตรงเนี้ยคือมันมีนะ แต่ที่นาคทำไว้ตรงเนี้ยคือมันมี แต่ทีนี้ว่า มันเหมือนดับมันไปติดกับเด่นน่ะนาคก็เลยไม่ดับนาคก็เลยเขียนไปอย่างนั้นให้เพื่อนๆพี่นะคะก็คือเขียนข้างๆแต่ก็ไม่ได้ขีดกากบาทให้เนาะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ลองดู เล่มนี้ดับห้านะคะเล่มนี้ดับไปที่สอง แล้วก็เล่มนี้นะคะก็คือดับไปที่แปดกับเก้าเพราะว่าเพราะว่าเล่มนี้คือมันจะดูได้สองแบบ เพื่อนๆพี่เข้าใจเนาะ เดี๋ยว มันจะเห็นไหมเนี่ย อ่ะ อันนี้สองอันนี้แปดอันนี้ห้า อันนี้นาคใช้ตั้งแต่สมัยที่ว่านาคทำตัวเลขใหม่ๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่พี่เนี่ย อันนี้ก็คือเป็น ดู <laughs> ไฟไหม้ <laughs> เนี่ย เนี่ย อันนี้ของปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆพี่สังเกตดู ปีที่แล้วนี่คือถ้าเป็นด้านหลังที่ว่าไม่ได้วงเนี่ย หลุดแค่หนึ่งครั้ง แต่ของปีที่แล้วนะคะของปีหกหกห้าเนี่ยอ่ะดู อันที่วงมันก็จะหลุดหนึ่งสองสามเนี่ยมันจะหลุดแค่นี้นะคะเนาะเนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะคือของปีสี่เอ่อของปีหกหกงวดแรกเนี่ยที่ออกสี่เจ็ดเนี่ย อันนี้แถวหลังนะคะก็จะหลุดเป็นครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็เดินยาวแต่อันนี้คือยังไม่หลุดนะแต่ก็ไม่แน่นะปีนี้ของเขามันก็เดินเดินเดินดีนะคะ ก็โอเคนะคะเนาะแต่ถ้าเป็นดับตรงนี้นะคะเพื่อนๆพี่เนี่ยมันหลุดมาแล้วนะคะก็คือสองครั้ง เนี่ยแล้วงวดนี้คือมันดับที่ศูนย์ มันดับที่ศูนย์นะคะเพื่อนๆพี่มันดับที่ศูนย์แต่ในตรงเนี้ยคือนาคไม่ได้เขียนให้นะคะมันอาจจะติด คือดับอะมันอาจจะเป็นเด่นก็ได้เพื่อนๆพี่ เนาะแต่อันเนี้ยคือที่นาคเขียนให้ลักษณะเนี้ยก็คือให้เลือกเอานะคะเนาะเพราะว่าตัวไหนที่มันติดดับมั่งมันอาจจะไปเป็นเด่นของเพื่อนๆพี่ก็ได้นะคะเนาะ แค่นั้นเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆพี่ มีห้ามีสองมีแปดมีเก้านะคะดับ แล้วก็ถ้าเป็นแผ่นนี้คือศูนย์ เพื่อนๆที่ดูได้เลยเนี่ย อันนี้เลขที่เหลือ เหลือจากดับนะคะมันก็เป็นเด่น แต่ถ้าเราจะดูเด่นอย่างเงี้ยคือหนึ่งดับมันต้องดับอยู่นะคะแต่ถ้าดับไม่อยู่ก็คือจอดแค่นั้นหลุด อืม เนี่ย ดับสองดับห้า ดับแปดดับเก้า ถ้าเป็นแผ่นขาวๆตรงนี้ก็คือดับศูนย์เนาะ ใครชอบแบบไหนก็ว่ากันไปนะคะบางทีอันนี้นาคเอาดับมาให้ดูนะคะอันนี้เป็นดับสิบหน่วยล่างนะดับสิบหน่วยล่างนะคะดับสิบหน่วยล่าง ดับสิบหน่วยล่างนะคะเพื่อนๆพี่ มันก็ มันก็พูดยากอยู่เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกมาแบบไหน เลขงวดนี้สัญจรนะคะเพื่อนพี่งวดนี้ไปออกที่มหาสารคามนะคะบ้านเกิดของนาคนะคะไปออกที่มหาสารคามนะคะ มหาสารคามนี่ก็ อ่ารหัส รหัสนะคะมันมันนาคจดไว้อยู่เนาะมันก็ มันนาคก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะออกหรือหรือไม่ออกนะคะพี่รหัสก็ สี่หมื่น ใช่ไหมหน่วยสิบ สี่หมื่นสี่พันอ่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวนะคะ รหัสไปรษณีย์ สี่หมื่นสี่พัน สี่พันสี่ร้อยเหรอ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้เขียนจดหมายนะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ <laughs> นาคจดไว้อยู่เนาะนาคนาคถามแม่แม่จดไว้อยู่นะคะเพื่อนพี่ แต่ทางนี้ทางนั้นคือมัน มันดับอะมันติดติดตรงที่ว่าคือมันตรง มันตรง มันตรงกับตัวเลขที่นาคคัดออกมานะคะเพื่อนๆพี่มันเป็นมันเป็นกับตัวเลขที่นาคคัดออกมาแต่เราก็อย่าเพิ่งไปเอาออกนะคะเนาะแต่อันนี้คือนาคแยกให้เพื่อนๆพี่ได้ดูไงเผื่อใครจะได้เอาไปใช้ในส่วนที่ ตัวเองชอบนะคะหรือส่วนที่ว่า สูตรที่เราทำเก็บไว้นะคะเนาะ นาคก็หามาลงให้นะคะพี่ มันก็เป็นชุดเดิมๆทั้งนั้นแหละนาคคิดว่าตัวเลขมัน มันก็ มันก็น่าจะออกไม่ไกลหรือเปล่า เอาไปไหนแล้วล่ะ เนี่ยมันก็จะมีตัวเลขที่ ที่ชนกันหลายจุดอะ ส่วนดับอะ มันมีตัวเลขที่ชนกันหลายจุดนะคะเพื่อนๆพี่เพราะฉะนั้นก็คือ เราก็อย่าพึ่ง อันไหนที่ว่าเพื่อนๆพี่ว่ามันดับ แต่เนี้ยน่าคิดว่ามันไม่น่าจะข้องเกี่ยว เนี่ยสองน่ะสองน่าจะดับออกได้ เดี๋ยวนะคะ เพราะว่าสองเนี่ยคือมันมันไม่เห็นเลยเพื่อนๆพี่สองเนี่ยคือมันไม่เห็นเลยอันนี้น่าจะดับออกได้ สองก็คือมันไม่เห็นในล็อกในล็อกเลยไม่เห็นในล็อกเลย สองเนี่ยมันน่าจะเอาออกได้ อืม เนี่ยมันมันมันเห็นตัวเดียวอ่ะเพื่อนๆพี่มันเห็นตัวเดียวที่ว่า มันสามารถที่จะเอา ที่จะตัดใจเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าที่จะตัดใจเอาออกได้ ไม่รู้นะแต่นาคว่าสองไม่น่าจะเกิด อืม แต่ไอ้พวกเนี้ย เนี่ยตัวเนี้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 ยคือมันติดล็อกทั้งหมดเลยนะคะคุณพี่มันติด มันติดตัวเลขล็อกของนาคนะคะเนาะมันติดตัวเลขล็อกของนาคเนี่ยเห็นไหม นาคถึงถึงเขียนเขียนให้อย่างเงี้ย แต่นาคคือยังไม่ได้กากบาทนะคะคุณพี่ เนี่ยนาคก็จะเขียนให้อย่างเงี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยคือมันติดดับอันนี้ก็ติดดับติดดับคือมันติดดับแต่ทีนี้ว่ามันติดมันติดล็อกเด่นของนาคแค่นั้นเองนะคะเนาะแต่นาคก็ไม่รู้นะคะแต่นาคมองคือในล็อกอะมันไม่มีสองไงในล็อกอะ ในล็อกที่นาคทำไว้คือมันไม่มีมันไม่มีคู่สองเลย มันไม่มีคู่สอง อืม มันก็เห็น แต่เดี๋ยวใกล้ๆวันนะคะเพื่อนๆพี่เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนึง ว่ามันจะไปในแนวไหน ว่ามันจะไปในแนวไหนได้นะคะ แต่ในนี้หน้าเขียนไว้ให้อยู่นะเนี่ย ว่าสองมันติดดับ แปดติดดับเก้าติดดับห้าติดดับเนี่ยแต่ศูนย์นาคไม่ได้เขียนนะคะเพื่อนๆพี่แต่ศูนย์นาคไม่ได้เขียนนะ เนี่ยคัดออกมาให้ เนี่ย เนาะถ้ายังไงเพื่อนๆพี่ก็ตัดสินใจเอานะคะเนาะ อันนี้คือดับ แต่ถ้า ตัวสองเนี่ยมันก็น่าจะดับอยู่เพราะว่า นาคไม่เห็น ไม่เห็นมันคู่ มันไม่เห็นคู่นะคะเพื่อนพี่มันไม่เห็นคู่ แต่ตัวเนี้ยคือมันมี แค่นั้นแหละนาคก็เลย ถ้าสมมุติว่าตัวดับมันอยู่จริงๆเลขที่เหลือมันก็จะเหลือแค่นี้แต่ถ้าตัวดับมันไม่อยู่เนี่ยเนี่ยมันเป็นปัญหานะคะเพราะฉะนั้นคือ ก็ หลักการง่ายๆก็คือ ดับอาจเป็นเด่น แต่นาคว่างวดนี้งวดนี้นะคะพี่งวดนี้เนาะ งวดนี้ตัวเลข ตัวเลขก็ไม่น่าจะสูงอ่ะ น่าจะอยู่แบบกลางๆน่าจะอยู่แบบกลางๆตัวหน้าอาจจะกลางๆแล้วก็ตัวหลังเนี่ย ตัวหลังนี่ก็ไม่แน่กลางกับกลางนะคะพี่แล้วถ้าไม่กลาง ต่ำลงมาจากกลาง ก็จะอยู่ประมาณหลัก หลักกลางไปประมาณแต้มสองแต้มอะไรประมาณเนี้ย น่าคิดว่าน่าจะประมาณนั้น แต่ต้องดูอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆพี่เนาะ เนี่ยมันก็จะดับได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆพี่ลองดู เนี่ยมันก็เดินก็โอเคนะ มันเดินโอเคเลยแหละ เดินดีด้วย ดับดับเดินดีนะคะเพื่อนพี่ แต่ถ้าดับเนี่ยเราก็ติดไว้นิดๆก็ได้นะคะแต่ส่วนตัวไหนที่ไม่ได้ติดดับอ่ะเราก็ คือหนักได้ เนาะ เดี๋ยว ดับสิบดับหน่วยนะคะเดี๋ยวนาคจะคัดออกมาให้นะคะเนาะดับสิบดับหน่วยนะคะดับปักหลักสิบนะดับปักหลักสิบดับปักหลักหน่วยนะคะเนาะแต่นี้คือมันยังไม่ได้คัดออกมานะคะนาคก็เลยเอาดับดับเดี่ยวสิบหน่วยเอามาลงให้ได้ดูก่อนนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ